นี่ค่ะ เป็นมุมที่สวยค่ะ ตรงนี้ ต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ คุณยายพาเดินมาถึงนี่เลย โนนตาลน่ะ เนินตาลน่ะเขาเรียก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นตาล ตาลคู่ มีแต่ต้นตาลทั้งนั้นค่ะ แถวนี้ มุมนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นตาล นกเยอะด้วยค่ะ นก ได้เหงื่อค่ะ เดินมาถึงนี่ได้เหงื่อเลย มันไกล ดูนก นกก็เยอะค่ะ เนี่ย คุณยายมาถึงนี่วันนี้ เขาเรียกเนินตาลค่ะ ต้นตาลจะเรียงราย เรียงแถว ร้อนมากเลย กว่าจะถึงเดินน่ะ จะอ้อมกลับนะทีนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ เป็นมุมที่สวย นี่ค่ะ มุมที่สวยค่ะ จะเน้นเป็นต้นตาลมุมนี้ โอเคนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ดูโซนอื่นกันอีกค่ะ มาถึงนี่เลยค่ะ <laughs> ชมกันต่อค่ะ คุณยาย มาถึงสระบัวใหญ่ นี่ค่ะ ดอกงามๆ โน้นอีกดอก ฝั่งโน้นจะเป็นโรงเพาะชำพันธุ์ไม้นะคะ ฝั่งโน้น คุณยายไม่ข้ามไปหรอกค่ะ โน้นค่ะ จะมีสะพานข้ามไปอีก มีพนักงานชำต้นไม้ไว้ปลูก ดอกไม้นานาพันธุ์นานาชนิด นี่คือสวนหลวงนะคะ ที่กว้างมาก เนื้อที่กว้าง จะชมยังไงก็ไม่หมดหรอกค่ะ ดูค่ะ เนี่ยตรงนี้เขาเรียกเนินตาลจะมีแต่ต้นตาลเรียงรายเป็นแถว เนี่ยค่ะ และตรงข้างๆนี้ก็จะเป็นบ่อ แล้วก็จะมีบัวเต็มยาวไปหมดเลย ค่ะ เนี่ยต้นไม้ต้นตาล ชัด ลูกตาลเต็มต้นเลยค่ะดู มันจะสะท้อนแสงนะคะทางนี้อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกตาลลูกตาล เต็มต้น นี่ค่ะ คนออกกำลังกายตอนเช้า คุณยายมาถึงนี่เลยค่ะวันนี้ ถ่ายให้ดูดูสวยๆค่ะ ถึงนี่เลย ดูค่ะ เอาธรรมชาติลมเย็นร่มรื่น นี่ก็จะเป็น สระบัว ดอกสวยงามมากเลยที่ ตรงกลาง ใหญ่มาก นี่ต้นตาล เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ ชมอีก นี่คือตาลพันธุ์อะไรคะนี่ นี่ก็สวยค่ะสวย นะคะ มีหลายแบบหลายพันธุ์ค่ะเนาะ เนี่ยคุณยายไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันสวยเรียงรายสวย เนี่ยสนามก็สวย คุณยายก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ สวยค่ะ ดูมุมนี้นะคะ มาดูมุมนี้กัน นี่ค่ะ สวยงามมากเลย โอ้ปลา นี่ค่ะ นี่คือพันไม้อะไรอ่ะ เนี่ยกำลังขึ้นงามเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ต้นตาลสองต้นนี้สวยจังเลย คู่นี้ สวยค่ะ แล้วก็นู่นค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ก็ไม่เช้า8 โมงค่ะ8 โมงกว่าๆแล้วจะ9 โมงแล้ว เดินมาถึงนี่ มาดูดอกไม้ตรงนี้ค่ะ สวยค่ะสวยเนี่ย ไปที่สนามก็สวย สวยมากเลย <coughs> ว้ายเสียง แหบเสียงแห้ง อันนี้คือดอกอะไรคะ เนี่ย ทำไมสวยจังเลย เนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ ดอกสวยสวย <laughs> อย่าให้เจอแตนนะจะวิ่ง <laughs> ให้ดู เนี่ยค่ะ คือดอกอะไรคะ ดอกอะไร เนี่ยคุณยายเห็นทีไรคุณยายจะแวะถ่ายทุกที สวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ สวยจริงๆ ถ้าเป็นคือดอกอะไร คือดอกอะไรคะ ต้นตาล นี่คือ สวนหลวงนะคะ ที่คุณยายพามาดูเนี่ย เนินตาลค่ะเนินตาลค่ะ เห็นไหมคะ เยอะ <coughs> ต้นตาลจะเยอะที่สุด เสียงนกเสียงกา กล้องคุณยายก็ไม่ชัด เสียงนกเสียงกา คู่ค่ะ คู่กับต้นนี้ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้แหละ ตรงที่ เนี่ย โอ้โห ยังเหลืออยู่เหรอคะ ต้นงิ้วนี่ค่ะ ต้นงิ้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยขอดู เนี่ย ต้นงิ้ว มีหนาม เนี่ย พันธุ์นี้จะมีหนาม นี่ค่ะ เนี่ย ดูใกล้ๆนะคะ พันธุ์นี้จะมีหนามคม ต้นงิ้ว มีหลายสายพันธุ์เนาะ โอ้ น่ะ พันธุ์นั้นไม่มีหนามนะ ต้นนั้นน่ะ ต้นงิ้วอ่ะ ข้างๆกันอีกต้นหนึ่งไม่มีหนาม แต่ต้นนี้หนามเยอะมาก เนี่ย แหลมมากเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ แหลมคมมากเลย จับดูสิคะ แหลมมากเลย นี่คือดอกอะไรคะเนี่ย มีผีเสื้อด้วย เอ้ย น่ารักค่ะ มีที่ให้ชมเยอะแยะ <coughs> อันนี้นะคะนี่ กำลังออกลูกดกเลย นี่ค่ะ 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 สวยมากเลย สวยงามจริงค่ะ สนามนี้เป็นสนามที่สวย อีกที่หนึ่งค่ะ ของสวนหลวง อีกจุดหนึ่ง อีกโซนหนึ่ง เป็นโซนที่สวยงามค่ะ โอเคจ้า คลิปนี้คุณยายจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า นี่คือ เนินตาล สมชื่อค่ะ มีแต่ต้นตาลล้วนๆค่ะ และก็ดอกไม้นิดหน่อยสระบัวด้วย โอเคค่ะ สวัสดีจ้า กดติดตามด้วยนะคะ คุณยายกับหลานๆจ้า